สวัสดีครับ พี่น้องชาวประดัง เบซา ชาวเขต6อำเภอสะเดาที่เคารพรักทุกท่าน เวทีนี้เป็นเวทีแรก ที่ ได้ถูก ให้ขึ้นมา พูดจาปราศัย ผมเป็นนายกเทศมนตรีเมืองประดัง แล้วก็ เป็นคนที่ ดูแลพัฒนาเมืองประดังเบซา โดยมีความตั้งใจว่า ภายใต้ข้อจำกัดของท้องถิ่นเนี่ย เราจะทำยังไง ให้มีการเชื่อมโยง กับนักการเมือง ระดับส่วนกลาง ระดับสส เพื่อร่วมปรึกษาหารือในการที่แนวความคิด ต่างๆภายใต้ข้อจำกัด ด้านงบประมาณที่น้อยนิดของท้องถิ่น อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมเองนั้น ขึ้นมาพูดภาษากลาง เพราะว่าดั้งเดิมเป็นคนกรุงเทพ แล้วก็มาอยู่ประดังเบซาเนี่ยเมื่อปี 2516 แล้วก็ ทำมาหากินอยู่เมืองนี้ มีความรู้สึกกับผูกพัน แล้วก็อยากจะพัฒนาเมืองนี้ไปสู่ เมืองที่ทุกคนต้องการเพื่อประโยชน์ของลูกหลานของเรา เมืองประดังเบซาเป็นเมืองชายแดน ที่ติดกับประเทศมาเลเซีย เป็นเมืองพหุวัฒนธรรม เป็นเมืองเศรษฐกิจ บางคนสงสัยว่า ผมนี่เชียร์จัง ประชาธิปัตย์เบอร์2จริงๆต้องเรียนตามตรงนะครับ เรามีการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 ท่านถาวรเสนเนียมเป็นสสเขตนี้ผมก็ใส่ให้ เพราะผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของประชาธิปัตย์ ไม่ว่าประชาธิปัตย์จะส่งใครลงนั้นในเขตนี้นั้น ผมไม่พลาดโอกาสที่จะใส่ ที่ผมคิดแบบนี้ก็เพราะเหตุว่า ประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่สร้างคน มีคุณภาพ นักการเมืองใหญ่ๆนักการเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังในขณะนี้หลายคน ล้วนแล้วแต่เกิดจาก ประชาธิปัตย์ นี่จึงเป็นฟาร์ม สถาบันเป็นสถาบัน 78 ปี ของประชาธิปัตย์ไม่เคยเสื่อมคลาย เพียงแต่มีบางครั้งบางช่วงจังหวะเวลา ก็ สูงขึ้นได้สสมาก บางครั้งก็ไม่ได้ บางครั้งก็ได้คนเดียวโดยเฉพาะกทม.เราเคยประชาธิปัตย์เคยได้สส คนเดียวอยู่2 ครั้ง คือครั้งแรกนี่ท่านพันเอกถนัดคอมัน ลูกทีมสอบตกหมด อยู่ในยุคตกต่ำ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่พลัง ธรรมกำลังมาแรงนั้นก็ได้คุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะสอบได้คนหนึ่งเมื่อปี 2535 แล้วก็นำความรุ่งเรืองมาสู่ได้10 กว่าคน20 คนเรื่อย และก็ในการเลือกตั้งที่ผ่านมานี่เป็นศูนย์ ซึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์ที่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ที่ผมขึ้นมาเนี่ย ก็อยากจะบอกฝากพ่อแม่พี่น้องชาวประดังเบซาชาวเขต6ว่า การเมืองเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตของพวกเราทุกคน ถ้าเราเลือกนักการเมืองดี มีคุณภาพ ก็ย่ำนำพาซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับเมือง นะครับ ผมเนี่ย เรียนตรงๆนะครับ เมื่อมีการเลือกตั้งซ่อม เมื่อปี 2562 เนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่ออกหน้าสนับสนุนคุณน้ำหอม เพื่อนผมหลายคน หนีไปอยู่กับคนรวย บท มีผมคนเดียวที่ยืนหยัด ที่ อยู่ช่วย จะได้เท่าไหร่ไม่รู้ ก็ช่วยด้วยความเต็มใจ ช่วยด้วยความสุขความสามารถ แต่ในการเลือกตั้งเที่ยวนี้เป็นการเลือกตั้งทั่วประเทศไทยเป็นการเลือกตั้งใหญ่ พรรคพวกที่อยู่กับคนรวย รู้สึกว่าผิดหวัง คนรวยมันมีสองชนิดครับพี่น้อง คนรวย จากกำเนิดเนี่ย มีความคิดอย่างหนึ่ง คนรวยที่เคยจนมาก่อน มีความคิดอย่างหนึ่ง คนรวยที่เคยจนมาก่อนแล้วมารวยนั้น ย่อมจะเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคนเรา มีความเอื้ออาทรอยากจะช่วยเหลือ แต่คนที่รวยตั้งแต่กำเนิดคลอดออกมาก็รวยแล้วเนี่ย ก็มีความนึกคิดแบบหนึ่ง นึกว่าฉันเกิดมาก็รวยถูกอุ้มชูอย่างดีถูกเรียนโรงเรียนที่ดีแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษ ที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะได้อะไรต้องได้ จริงครับ ท่านมีเงิน ท่านจะซื้อความสุข ท่านจะซื้อรถยนต์ราคาคันหนึ่งหลายๆล้าน ท่านซื้อได้ แต่การเมืองนั้น มันซื้อกันไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีความดีพอ ไม่มีพรรคพวกเพื่อนฝูง ย่อมจะเกิดยาก นี่คือเหตุผลประการสำคัญ ที่ผมอยากจะมาขอร้องพวกเราว่า คุณสุภาพรกำเนิดผลนั้น ผมไม่ได้มีความสนิทสนม แต่เมื่อรอบแรกที่สมัครเลือกตั้งซ่อมนั้น ผมก็เฝ้าดูพฤติการมาโดยตลอด คนเราเนี่ย พฤติการที่แท้จริงก็ต่อเมื่อ มีตำแหน่ง บางคน ยังไม่มีตำแหน่งพูดได้ทุกอย่างครับ พูดได้ทุกอย่างฉันจะอย่างงู้นผมจะอย่างนี้ได้ทั้งนั้น แต่ข้อสำคัญประเด็นสำคัญก็คือว่า เมื่อได้ตำแหน่งไปแล้วท่านปฏิบัติตัวอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ และผมเฝ้าดูมาตลอด ท่านเป็นสสปีกว่า ท่านไม่เคยละทิ้ง งานสังคม งานในเขต6แม้แต่นิดเดียว ทุกงานไปหมด งานเล็กงานใหญ่ ไปทุกงาน จนชาวบ้านเขา ไม่เลือกไม่ได้อะพูดง่ายๆอย่างนี้ นี่คือเหตุผลประการสำคัญว่า เป็นคนที่มีความอ่อมน้อมถ่อมตน แล้วก็ให้เกียรติผู้คน มีความเป็นกุลสตรีสูง นะ ปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ผมวันนี้ก็ ขึ้นมา อยากจะกราบวิงวอนขอร้อง ให้พวกเราที่มา ฟังคำปราศัยในวันนี้นั้น วันที่ 14 เป็นวันสำคัญ เป็นวันชี้ชะตาของบ้านเมืองว่าบ้านเมืองจะไปในทิศทางใด มันอยู่ที่ปลายปากกาของเราอันเดียวครับ ที่เราจะเข้าคูหาและชี้ว่าอยากจะให้ใครเป็น ผมอยากจะวิงวอนพวกเราทุกคนครับ ไม่ว่าพี่น้อง ในตัวเมืองประดังเบซา ในเขตเทศบาลเมือง ในเขตเทศบาลตำบล ทุ่งไม้ด้วน บ้านชายควร บ้านท่าคอย บ้านบางควาย บ้านคลองลำ บ้านเขาลูกช้าง ช่วยกันสนับสนุนคุณน้ำหอม ให้ได้เป็นสสเขต6อีกสักครั้งหนึ่ง ผมให้คำยืนยันครับ ว่าของดีจริงๆคนนี้ ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยฮะ ขนาดผมเป็นผู้ชายผมบางทียังอาซิบบอกแกเลยว่าคุณน้ำหอม ใกล้โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเลยนะ ต้อง รักษาสุขภาพหน่อย นะครับ สุดท้าย ผมขอวิงวอนแล้วก็กราบงามๆที่ตักของท่าน ว่า วันที่ 14 เข้าคูหาบัตรสีม่วง กาเบอร์ 2 สสเขต คุณสุภาพรกำเนิดผลหรือคุณน้ำหอมที่พวกเรารู้จักกันดีแล้วก็บัตรอีกใบหนึ่งบัตรสีเขียว กาพรรค เบอร์ 26 รับรองครับไม่ผิดหวังครับขอขอบพระคุณครับ